นี่ก็ผ่านมาโดนเติบแล้วหลายเดือนแล้วก็ได้ ก็ยังสงสัยคือเก่าว่าแม่นหยังวะ Why ทำไม ไม่เข้าใจ
อุ้ยมีหัวภาษาปากีสนะเจ้าเนาะ <laughs> บ่เข้าใจสงสัยหยังถามผมดู
lightkira channel
สวัสดีทุกคนครับคุณอยู่กับผมลุงหนึ่ง lightkira channel ครับนี่เรามาอยู่กับเกม
<laughs> กวางเทวดา
เล่นตามแม่เบิดเลยนี่นี่นี่บอลบ่เล่นมันหยังตามแม่เบิดเลยไง ปั๊บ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 กรรมการพร้อมอยู่จะเสียปั๊มนานเอา เอ๊ะ แล้วซุ่มถูกตามไปใส่ละ เสียคือเก่าเลยเนาะเป็นจังใดท่านบายดีไปเนาะแต่ละคนโอ้ไอ้อาโคราชมาก็ยังอยู่ข้างเทิงอยู่ เฮ้ย รถจังไดรถล่านี่รถล่านี่นี่นี่พ่อได้ตามกูเรากูตามมึงก่อนมึงสิตามกูแล้วนี่ตามแมงเลย โอ้ขั้นนี้มันดื้อเว้ยแดนผมว่าสิบ่ได้ตาม บ่ได้ตามมึงตามกูแล้ว บินบินบินมันขวงหรือนกเนี่ยกูเนาะ มาบักไหนบักนี่บักนี่มันบ่บักนี่มันบ่นี่กูจับขึ้นเลยเนี่ยนี่นี่มาแล้วครับเอาดูหน้ารบครับผมตามไปเบิดนั่นหงายเงือบหงายเงือบ
เฮ้ยมันกลับมาอีกแล้วหลายเดือนมันหายไปดนรอบนี้มันกลับมาอีกแล้วหน่วยแรกของเขาจัดการมันเลยหน่วย
กุ้งอะไรวะลืมซื้อละฮะมึงเลยอ๋อกุ้งกิ้งกิ้งกล่องแก้วเอ้ยมุ้งมิ้งกิ้งกล่องแก้วมะพร้าวแก้วใบอ่อนแน่จริงได้อยู่เอ้ย ไหนไหนมุ้งมิ้งบ่มวยมุ้งมิ้งนี่เบิ้งรถเขียวนี่ ตามไปวัดนี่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 รอบนี้เอารถตามไปวัดนี่นี่ตามกูดีนักในเมืองนี่ตามกูดีนักมานี่เลยรถคือแห้งเถอะเนาะ มาปีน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  ตำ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 ไอ้มาขอโทษครับไอ้มา ตำตำ เวียนหัว เดี๋ยวเจ้าที่จะเพิ่มเดี๋ยวมาขออนุญาตแปลงร่างก่อน
นี่กลับมาแล้ว <laughs> คือเก่าเลยมับ
<laughs> รอแล้วเอาการ มาปืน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 ใส่กินทอดกันป่ะใส่ละเอาเสีย ไอ้ อ๋ออยู่พี่ มาเลยมาเลยมาเลยนี่นี่นี่ใส่ใส่มาแม่มาแม่มาแม่ ใส่ละ ใส่อีก ที่ใส่ โอ้ได้รถโอ้โอ้ได้รถโอ้อันเดียวโอ้ได้รถ พ่อไงแปรเล่าโอ้โห บ่มาโดนโตทอเก่าเลยบ่แดกเขาแดกงามบ่ครับผม
อย่ามาเงาน้ำกูกูบินเล่นซื่อๆนี่แหละ
นี่โอ้ยเป็นไดเนาะอยู่เมียงเนาะโอ้ยสร้างบินนะดีครับโอ้ยมาพ่อกันโดนโอ้โห หูยังหลูบคือเก่าเลยเนาะหูหลูบ <laughs> หูหลูบว่าน่าจะเป็นหูหลูบ <laughs> ไม่หยังนี่ ไม่หยัง นี่มัน ไม่หยังเดี๋ยวยังมาบังเดี๋ยว โอ้โห เฮ้ยนี่มันไอ้ด็อกนี่ว่ะ ตุ๊ปั้นไอ้ด็อก เดี๋ยวถ้ามีดิ ฮะ บรรพบุรุษ
เจ้าจงจือไว้เจ้าจงจือไว้ ความสงบนั้นเป็นภัยร้ายแรงต่อโลกมนุษย์ ความวุ่นวายวินาศสันตะเล
ตาโลปะครับตาโลปะ
นั่นแหละคือกัน
เนี่ยเล่นว่าน้ำเจ้าของก็เป็นกูด้วย <laughs> ปาดโทษญี่ปุ่นโอ้ยโคตรญี่ปุ่นเลยกู โอ้ยนี่ โอ้ยมันสิเลียนไปอ่ะไปซาซาไปซาซาญี่ปุ่นบ่ญี่ปุ่นได้เบิ้งโอ้มีสะพานข้าม อันต้นสีชมพูนี่ต้นซากุระเป็นบอนี่แม่ก็คักเบิ่งเป็นกล้องคอรอเคเลียอยู่เดี๋ยวโอ้ย โอ้ยสีชมพูอ่องตองเลยเอ้านี่มันประตูยังวะไม่ได้เบิ่ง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 ตับตับตับอ้าว คือว่าไม่หยัง ปราสาทขึ้นได้ปะครับปราสาทเร่งมานี่มับนานโดดขึ้นโอ้โหปืนอะไรบักไงเลยนี่เรียบร้อยอุ้ยบ่มีหยังมีแต่ปืน เฮ้อันเดอร์ปุ่ม นี่ได้อันเดอร์ปุ่ม แม่แล้วไม่หยังรูปไอ้ด็อกไว้ว่านั่น ไอ้ด็อกเป็นบอทั้งนี้เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาเลยโอ้เอามาเอานี่มันต้นกระไผ่ไว้ตัวไว้ มาออกก่อนควงหน้าควงตานั่น แม่นแท้ๆนั่นไงไอ้ด็อกเจ้าเตรียมตัวตายเดี๋ยวเลย <laughs> เดี๋ยวเบิ่งนังพี่ก่อนเอาติดติดติดเลยอันนี้โอ้รูปเฮารูปเฮา อันน่ะ นั่นแล้วแม่นแล้วเรียบร้อยเจ้า ในตายทิพแน่นอน
เจ้าจงจือไว้
เดี๋ยวนะ <laughs> จือยังไงได้เวลาฆ่าไอ้ด็อกแล้วสวัสดีครับไอ้ครับพ่อกันโดนเลยเนาะโอ้นั่งลิ้นแดงนี่เนี่ย
มันมาแล้วพวกเราได้เวลารวมตัวกันแล้ว
พวกเสียงรอเดี๋ยวเราบัดอีกแล้ว <laughs> นี่
เอาเราพวกเรา รวมร่าง นี่ <laughs> มาพวกเรากลับมาอีกครั้งรวมร่างเป็นด็อกเรนเจอร์ มีกระต่ายมีหมีแล้วก็มีหมารวมกันเป็นด็อกเรนเจอร์
เฮ้ยปัดทั่วมีหอดเพ่ง ไหนแขนยิงขาก่อนจื้อได้อยู่จื้อได้อยู่ว้ายลบก่อนสุยนาอันเดอร์สุยนานี่ล่วงมาบัน ยิงหัวไหล่คอหัวไหล่ข้างซ้ายของเจ้าไหนเด้อ นี่อุ้ยโอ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 ้ยเดี๋ยวเร็วเร็วขอเปิดนะบ่ได้บ่ได้ได้เลยยิงขาต่อยิงขาแล้วต่อยิงขาแล้วต่อนั่นแหละสุดลงมาเจ้าอย่าหืออย่าหือน้ำข่อยขออนุญาตพังแขนข้างขวาของเจ้านะ โป้งงา เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเอาขาอีกแล้วนี่สเต็ปขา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  มาสุดสุดสุด ดับวนดับวนดับวน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มองนี่แหละ สุดไปเจ้าสุดไปอย่าเฝ้าลุกอย่าเฝ้าลุกอย่าเฝ้าลุกขอเปิดไหล่ขอเปิดไหล่เดี๋ยวไอ้ ไหล่เจ้าขาวเหลือเกินขอเบิ่งไอ้งางละงางละมับลบก่อนนี่อย่างนี่ เปิดแล้วบอกโอ้ตีขอโทษ ยิงขายิงขาเรายิงขาเราบ่แลนขึ้นบ่แลนขึ้นบ่แลนขึ้นเมื่อยเมื่อย ฮันแน่สวัสดีครับ อันเดอร์ลาก่อนนะ ป้อง เงอนี่สเต็ปบอกแล้วของแท้เดี๋ยวไกลหมดไกลหมดเฮ้ยเดี๋ยวกันเจ้า ยิงเอาติดหิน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 มาบ่ได้เจ็บเจ็บเจ็บตัวละ เรียบร้อยหงายท้องขาสี่ปังงางตกสั่งไปได้จังไรลิ้นห้อยเลยมาดิครับไอ้ดอกโอ้ยทับ ขออนุญาตอนุสรณ์นะครับผมมานับผมในไอ้มานี่มาผมสิพาไปเบิ่งหนัง <laughs> มานี่ มานี่ครับมา นี่มองนี่แหละของเจ้ามานี่เลย ตุ้มนี่แหละตุ้มนี่แหละของเจ้ามาที่ได้เปิดประตูมิติโดดขึ้นมับ ไกลโอ้ยอันเดอร์ไกลคืออันเดอร์เลยนี่ตั้งอันนี้ สวยงามเจ้าอย่าไปใส่อย่าติ่งขี้ไปใส่เด้อพี่เด้อ น้องสิไปเปิดทั้งพุ่นโอเคปะ เตรียมโตกระตุกนี่ มับ ฮะไม่หยังบัดดิ นี่คือ
นี่คือประตูมิติ
นะประตูมิติ โอ้โห เอาอะไรบานตัวนี้เด้อ ไปพ่อกันนะครับเด้อเมืองนี่เด้อไม่หัวกระสังเกตมีหอนฮิโมะบ่แมนฮิโมะแมนบ่วะแมนอยู่หรอก <laughs> แมนละหิมะหิมะครับหิมะไป ได้เวลาวิ่งผ่านประตูมิติแล้วมา Back to the future ยายจะอ้าวโอ้ห่างเอ้ยแลนตามปากกา <laughs> ให้กดบอกโอเคไป เฮ้ยเฮ้ยไปแล้วกูนะไปแล้วโอ้โอ้เอาเมื่อนหัวเอาหากแต่คักกูเอาหากแต่คักประตูมิติอ้าว สอดปัด น้ำ หม่องเก่า กลางคืน <laughs> อ๋อ นี่มีการอัปเกรด เฮ้ยอันเดอร์เมียงโอ้โห รถทั้งฟ้ามันนกวะนี่โอ้นกเล็กวะโอ้ไอ้อุ้ยไอ้อควาราชมาร์ทเป็นจอ โฮโลแกรมไปแล้ว เฮ้ยพวกก็เห็น ป่าตัวคนพอคนแมง <laughs> แรด แรดโอ้แรดตัวปากไก่เลย โอ้โหเฮ้ยตู้เพลงยังนี่ ได้พ่อขอเพลงนะครับขอเพลงที่34นะครับผมจัดไป
ฮะ
<laughs> เดี๋ยว ตอนยืนนี่ก็เท่เลย
สวัสดีครับผมคือ
กวาง Music Box นี่ Music Box นี่ดีมาเบิ่งเมืองโอ้สวัสดีครับอุ้ย น้องแฮมทะโลแฮมทะโลแฮมทะโลอุ้ยมีสายไฟพร้อมวะนี่ สวัสดีครับเฮ้ยดนตรีมัวแต่ละสวัสดีครับไอ้แรดครับสวัสดีครับผมเฮ้ย ฮะ ฮะ โอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตอันออกก่อนมับนี่ ชิบหายแล้ว ไอ้ด็อก กับหมูเล่าอยู่พี่ ตายที่เบิร์ดเรียบร้อยเจ้าหน้าที่นั่นไงมีหมวกพร้อม โอ้มีรูปโฮโลแกรมพร้อมของเราเรียบร้อย เอา มาอนาคตบ่ เมืองห่างๆปะนี่ย้อนไปอุ้ย เดี๋ยวไปเบิ่ง โอ้โห ไออัมเบ้ ไออัมเบ้หน้าตาจะ เดี๋ยว ก็ไออัมเบ้กูเห็นนางบ้างหันโอ้โห ไอ้ นี่มันอนาคตแน่นอนมอเตอร์ไซค์เข้าหมายเลข88ไหนนักขี่เบิ้งด้วยนะ
นี่ <laughs> ได้เวลาขึ้นรถแล้ว
สิ่งเลยเฮาจวดงาจะ <laughs> โอ้โห กูก็เห็นว่าขี่อยู่ไม่ใช่เหรอ อ๋อกลายเป็นโอ้เอาไปซิ่งโดดอุ้ยอุ้ย อุ้ยเวลาโดดมันโก่งโตพร้อมไปเลยนี่นี่ นี่ โอ้ มึงเอ้ย เอารถเอากักโอ้เบิ้งเดี๋ยวมาทักทายเรากันนี่ลงก่อน สวัสดีครับน้องแฮมทาโร่เป็นไดเรียนเมื่อยปะโอ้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  เร็วเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้เร็วเร็วกว่านี้ โอ้ยเมื่อยเนาะประแมนมึงแลนเมื่อยได้กูภาคมึงเมื่อยนี่แหละ อันนี้กล้องหยังนี่ ตีได้ เฮ้ย อาวุธอัปเกรดว่ะ เฮ้ย ดากอย่าบอกเด้อมองนี่ โอ้โห ไปแล้วกูจวดแล้วนะบัดนี้ขึ้นฟ้าเลยเมื่อกี้ เอามาเบิ่งกล้องนี่ไม่ยัง เฮ้ยโอ้นี่ดาบคาตานะคือเก่า เฮ้ยแต่มันกับหมอกับแมปนี่ได้ละ จุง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 นี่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  จุงจุงจุงนี่นี่นี่ฟันนี่ขอโทษใกล้ ปืนพก ใส่มองไหนเนาะบานนะ อันพ่อแม่ท้ายเด้อ มันที่ใส่กลางกระบาลกูนี่แหละเอา ไว้มองเขาคือเก่าฮะมึงเอ้ยหรือว่ากลางกระบาลโอ้โหมานี่ปืนใหม่นี่เร่งก่อนเร่ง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 หัวโป้ง อุ้ยเสียงนะฮักนะใช่ว่าจังสั้นอุ้ย อันนี้อันเดียวกันมั้นี่บ่แมนอันใหม่ โอ้โห กันดำครับกูว่าบงส่งเดี๋ยว ขอเล่นน้ำเมี่ยงก่อนเด้อ โอ้โหล็อกเป้ามิดใจพูดนะ เฮ้ย แมงคักคักกันดำคักกูแมงคักอุ้ยไอ้ปลาหมึก ไอ้ นี่นี่นี่ยิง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 โอ้ต่อทีละหน่อยโอ้ยโอ้มันสีมากวะเนาะมือนี้เนาะ โอ้ บ่ทันใจ มันต้องมีเดี๋ยวนี้แหละขอนี่ดิเอากล้องนี่มันจะแตกไงหามีปืนหามีของนี่ หามีของดีได้นี่ นี่นี่นี่ครับเบิ้งได้ครับไอ้ เฮ้ย เดี๋ยวขา แม่ก็คักกันดับโอ้ปืนไงเดี๋ยวเบิ้งปืนใหญ่ก่อน เดี๋ยว แสกหน้าเลยเหรอเดี๋ยวก่อน เฮ้ยขากระดำเอาเลยกูเอาเลยกูนานละเฮ้ยปืนอีกอัน โอ้โหใส่นก เบิ้งยืนเบิ้งโอ้โหกันดำกะคักกูเดี๋ยวมันต้องมีอีกเดี๋ยว เบิ้งนี่เบิร์ดนี่นี่ดาบเอาดาบ อันนี้คือเก่าเฮ้ยอันนี้ปืนไหมอันนี้ปืนไหม อันนี้ปืนไหมแม่นบ่แม่นคักละ เฮ้ย มันแม่นปืนนี่ เฮ้ย เฮ้ย แปดโถ โอ้วิ่งเร็วขึ้นด้วยนี่ไม่ได้กดวิ่งนะเนี่ยโอ้โหแล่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 เดี๋ยวเบิ้ง นี่เบิ้ง ปืนนี่เอ้ยไอ้นี่กับปืนน้อยอีกอันนึง ใส่มองได้เนี่ยโอ้โหใส่เป็นต่างหู นี่อีก ปืนอีกแล้ว ทุกคนเห็นหน่วยตาผมไหมครับกูเห็นแต่หู โอ้โหนี่ยังอีกเนี่ย โอ้โหใส่โอ้โหทั้งตัวเดี๋ยวอันนี้ยังอีกดิฮึบ แม่กะกันดำกันเลยกูมึงส่ง เดี๋ยว มันต้องมีอีกมันมีอีก อันนี้อันเก่า อันนี้อันเก่าโอ้โหนัดเดียวแตกอันนี้อันเก่า เบิดไปเนื้อใสเบิดไปอยากหูหนูอยากหูอู้ อุ้ยแรงแล้วมันก็ฟองดงขึ้นโอ้โหเร็วครับ โอ้โห โอ้โหนัดเดียวแตก อันนี้ได้แล้วอันนี้ได้แล้ว เดี๋ยว ผมอยากหูว่าไอ้แรดเฮาเนี่ยยิ่งเดี๋ยวบอโอ้โหโอ้โหโอ้โหกันดำติด ขวงบ่ขวงบ่เฮ้อโอ้โหเรียบร้อยแตก ใส่มาอีก ดีครับไอ้แรดครับเดี๋ยวผมหูจักแล้วอันตู้เพลงอยู่ใส่บ้างกันตู้เพลงตู้โอ้โหเร็วโพดโอ้โหไวโพดกันนี่ก็ไวโพดอันเดอตู้เพลงมาบัตตานีแหละ เบิง เบิงหน้ากูโอ้ย มาไอ้รวมร่าง นี่ โอ้โหอนาคตหน้ากูหมุนอุ้ยปุ้ยบดีเห็นนะเห็นหูผมแล้วครับหูเฮ้ยจะเฮ้ย นี่เต้นแม่งเลยนี่ ปัจจัยเปิงเปิงสเต็ปนี่ เย้ วู้ โอ้โหบินขึ้นไปอย่างไกลก็เหยียบรถสวยอีกขวงตึกมันขวงหน้าขวงตานี่ เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเดี๋ยวเอาเจ้าตีได้บ่เอาว้ายหัวก็หัว โอ้ยนึกว่าเป็นกระโฮโลแกมไอ้โอ้โหเกาะกันดับ ไอ้ก็โคลาบาด นึกว่าเป็นโฮโลแกรม เฉยเลย ตายแล้วครับ เราโตชีฟ้า โอเคครับใครอยากให้มีเกมนี้ต่อใน part ต่อไปเร็วๆคอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลยครับเดี๋ยวกลับมาใหม่ใน part หน้าครับวันนี้คุณต้องลาไปก่อนอย่าลืมกินไก่ทอดอย่าลืมทอดไก่กินวีดัดสวัสดีครับ